สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับก็สวัสดีในช่วงหลังสงกรานต์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีฟุตบอลมาห้าคู่เช่นเดิมนะครับห้าคู่ชูชัยในวันนี้แล้วก็จะอยู่กันที่ลาลิกาสเปนวันนี้จะมีอยู่หนึ่งคู่นะครับเอสปันญ่อลจะเจอกับเกตาเฟ่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับแรนวันนี้จะเจอกับน็องต์นะครับแล้วก็สามคู่จากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็จะเป็นศึกลุ้นแชมป์ศึกลุ้นพื้นที่ที่จะขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเบิร์นลี่ย์จะไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดวันนี้จะเจอกับคาร์ดิฟฟ์ซิตี้แล้วก็อ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรอเจอกับลีดส์ยูไนเต็ด ทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างวัตฟอร์ดครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์คู่นี้จะเตะกันที่สนามวิครัตรถนะครับจะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในคู่นี้นะครับก็เป็นทีมอย่างเบิร์นลี่ย์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะแล้วก็บางสำนักก็เป็นเบิร์นลี่ย์ต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เบิร์นลี่ย์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับวัตฟอร์ดรั้งอันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสี่สิบสองนัดชนะสิบหกเสมอแปดแพ้ไปสิบแปดเกมมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนส่วนฝั่งเบิร์นลี่ย์รั้งอันดับที่สองแข่งไปแล้วสี่สิบสองนัดชนะยี่สิบสี่เสมอสิบหกแพ้ไปสองเกมมีอยู่แปดสิบแปดคะแนนครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะวัตฟอร์ดเอาชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นเบิร์นลี่ย์เอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการฟอร์มก็แตกต่างกันพอสมควรนะฮะวัตฟอร์ดนะครับชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วัตฟอร์ดแพ้ให้กับเวสต์บรอมวิชไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเบิร์นลี่ย์ฟอร์มห้าหนึ่งสุดเบิร์นลี่ย์ช่วงหลังถือว่าฟอร์มดีมากๆนะเบิร์นลี่ย์ชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบิร์นลี่ย์นะครับเปิดบ้านเอาชนะนอริชมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถ้ามองถึงภาพรวมเนี่ยแน่นอนครับก็ไม่แปลกที่เบิร์นลี่ย์ทีมเยือนจะเป็นฝ่ายต่อที่ราคาครึ่งลูกก็ฝั่งเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดผลงานช่วงหลังนี้ก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆจริงๆนะครับมีเกมชนะเกมเสมอแล้วก็เกมแพ้ก็สลับกันไปก็ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเกมแพ้ด้วยนะส่วนฝั่งเบิร์นลี่ย์ชั่วโมงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะฮะชนะมาสี่จากห้าเกมหลังสุดบวกกับสถานการณ์ของเบิร์นลี่ย์เองนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองมีคะแนนเท่าลีดอยู่ที่แปดสิบแปดแต้มนะคะแนนกับอันดับที่หนึ่งอย่างลีดนะแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยเบิร์นลี่ย์เป็นรองนะครับส่วนอันดับสามก็จะเป็นเชฟฟิลด์ที่มีอยู่แปดสิบสามคะแนน ถือว่าทั้งสองทีมนี้ครับมีโอกาสคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้ และอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองในดูทรงแล้วทั้งสองทีมก็มีโอกาสสูงมากเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าใครจะคว้าแชมป์ได้เป็นอันดับที่หนึ่งซึ่งเกมนี้เนี่ยเบิร์นลี่เตะก่อนนะลีดเนี่ยจะเตะในช่วงดึกๆในช่วงตีสองของค่ำคืนในวันนี้นะครับทำให้เบิร์นลี่เนี่ยถ้าเก็บสามแต้มก่อนก็จะสร้างความกดดันให้กับทีมเยือนอย่างลีดแน่นอนนะครับฉะนั้นครับคู่นี้จากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาก็เป็นทางฝั่งเบิร์นลี่ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งกับลูกผมมองว่าในเกมนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดชั่วโมงนี้เกมรับมีปัญหาจริงนะบวกกับเบิร์นลี่ชั่วโมงนี้ถือว่ากำลังมีความมั่นใจเป็นอย่างมากจากเรทราคานี้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟฟ์ซิตี้คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามบาร์มอเลนนะจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ดูเหมือนว่าเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชฟยูต่อที่ราคาหนึ่งลูกแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาจะขยับลงมาที่เชฟยูต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะราคาก็ยังอยู่ที่เชฟฟิลด์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ ส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับก็เชฟยูอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสี่สิบสองนัดชนะยี่สิบหกเสมอเจ็ดแพ้ไปเก้าเกมมีอยู่แปดสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งคาร์ดิฟเนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบสองแข่งไปแล้วสี่สิบสองนัดชนะเก้าเสมอสิบห้าแพ้ไปสิบแปดเกมมีอยู่สี่สิบสองคะแนนนะผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดเชฟยูครับเอาชนะไปได้สี่นัดแล้วก็เป็นคาร์ดิฟเอาชนะไปได้หนึ่งนัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เชฟยูเปิดบ้านแพ้ให้กับคาร์ดิฟไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อช่วงเดือนมกราคมเป็นเกม เอฟ เอ ครับต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยทั้งสองทีมไม่ต่างกันเลยนะครับเชฟยูชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชฟยูนะฮะแพ้ให้กับพีมัตไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนครับคาร์ดิฟฟอร์มห้านัดหลังสุดคาร์ดิฟชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คาร์ดิฟนะครับเปิดบ้านแพ้กับสโต๊กไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับก็ทั้งสองทีมนะครับอย่างที่ทราบนะครับผลงานเนี่ยถือว่าทั้งสองทีมนะครับไม่ต่างกันนะโอเคแหละเชฟฟิลด์เต็ดนะครับตอนนี้นะก็กำลังลุ้นพื้นที่อันดับที่สองหรือว่าพื้นที่เพย์ออฟซึ่งเชฟฟิลด์เต็ดยังมีโอกาสอยู่นะครับการแข่งขันยังมีเหลือการแข่งขันให้เก็บแต้มไล่จี้ทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นลีดกับเบิร์นลี่แต่ช่วงหลังครับฝั่งเชฟฟิลด์เต็ดนะฟอร์ม drop อย่างแรงนะครับจากการที่ลงเล่นมาห้าเกมเนี่ยแพ้ไปถึงสามเกมแล้วก็เป็นการแพ้มาสามเกมติดต่อกันเป็นการแพ้กับอ็อกซ์ฟอร์ดแพ้กับมิลวอลแล้วก็แพ้ให้กับพีมัตนะครับถึงแม้ว่าคาร์ดิฟฟอร์มจะไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่แต่ถ้าเราสังเกตนะคาร์ดิฟทำเงินได้ถึงสี่เกมจากห้าเกมเลยทีเดียวบวกกับสถานการณ์ของคาร์ดิฟก็ยังคงต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับคาร์ดิฟรั้งอันดับที่ยี่สิบสองเนี่ยมีอยู่สี่สิ บสอง คะแนน โอกาสตกชั้นของคาร์ดิฟก็ถือว่าก็มีโอกาสสูงแต่คาร์ดิฟก็มีโอกาสรอดตกชั้นเนื่องจากแคนดิเดตในการลุ้นตกชั้นเนี่ยก็มีอยู่หลายทีมไม่ว่าจะเป็นฮัลดาร์บี้รวมไปถึงปอร์ตมัดเองก็ตามนะครับท่านครับคู่นี้ครับด้วยสถานการณ์ของทั้งสองทีมที่แตกต่างกันนะโอเคแหละเชฟฟิลด์นะครับก็ต้องการลุ้นคว้าแชมป์หรืออันดับที่สองนะส่วนฝั่งคาร์ดิฟเนี่ยลุ้นตกชั้นแบบเต็มตัวทำให้เกมนี้ครับก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะที่ทั้งสองทีมจะมาเน้นเป็นพิเศษจริงๆนะแต่ด้วยราคาที่เปิดมาณชั่วโมงนี้เป็นเชฟฟิลด์แต่ต่อที่ราคาหนึ่งลูกแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเชฟยูนะฮะฟอร์มตกอย่างแรงเกมนี้ผมมองว่าคาร์ดิฟซิตี้ที่ผลงานช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าเรทเปิดมาหนึ่งลูกนี้คู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟซิตี้อย่างน้อยๆจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับเราข้ามมากันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างแรนวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็องต์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามโลอาซอนปาร์คจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาก็ราคาค่อนข้างจะแข็งนะครับราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างแรนนะฮะต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่แรนต่อที่ราคาครึ่งควบลูกส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับแรนนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้ไปสิบหกเกมมีอยู่สามสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งน็องต์อยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วยี่สิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้ไปสิบสองเกมมีอยู่สามสิบคะแนนผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็ส่วนใหญ่จะเป็นแรนทำผลงานได้ดีกว่าแรนชนะได้สี่นัดแล้วก็เป็นน็องต์นะครับเอาชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมไม่ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่น็องต์เปิดบ้านเอาชนะแรนไปแล้วด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมถือว่าฟอร์มไม่ต่างกันเลยนะครับฟอร์มเนี่ยฝั่งแรนเจ้าบ้านชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แรนนะครับบุกไปเอาชนะเลออาฟมาได้ด้วยสกอร์ห้าประตูหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนน็องต์ฟอร์มห้านัดสุดน็องต์ครับชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเหมือนกันเลยนะโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่น็องต์นะครับบุกไปเอาชนะนิสมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับว่าผลงานของทั้งสองทีมนี้เนี่ยถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะทั้งสองเกมจากห้าเกมหลังสุดก็แพ้เหมือนกันสามเกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็ทำเงินได้สองเกมเหมือนกันเลยนะจากห้าเกมหลังสุดถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากสำหรับคู่นี้ครับแต่คู่นี้ครับอย่างที่บอกแรนเนี่ยได้เปรียบจากการที่เดินในบ้านบุกกับ head to head นะผลงานที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าคู่นี้จะเป็นบอลแพ้ทางจริงๆถึงแม้ว่าในเกมล่าสุดน็องต์จะเอาชนะแรนมาได้แต่ก่อนหน้านี้แรนเอาชนะน็องต์ได้ถึงสี่เกมติดต่อกันแล้วก็เป็นแรนนะฮะทำเงินได้จากน็องต์ได้ถึงสี่เกมเช่นเดียวกันฉันจากเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแรนนะฮะต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมก็ยังมองว่าภาษีเจ้าบ้านอย่างแรนเนี่ยดูดีกว่านะแล้วก็สถานการณ์ของทั้งสองทีมในลีกก็ถือว่าค่อนข้างจะชิวๆเนื่องจากทั้งสองทีมอยู่อันดับที่สิบเอ็ดกับสิบสามเนี่ยไม่ได้ลุ้นอะไรสักอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นการลุ้นพื้นที่ยุโรปหรือลุ้นพื้นที่โซนตกชั้นเนี่ยทั้งสองทีมก็ค่อนข้างจะชิวๆจริงๆเลยเปิดมาในวันนี้ผมมองว่าศักยภาพของแรนดูดีกว่าซึ่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแรนจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับเรากลับมากันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในคู่ดึกสุดในคู่นี้นะก็จะเป็นคู่ระหว่างอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดคู่นี้จะเตะกันสนามคาลชามสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ดูว่าจะเป็นทางทีมเยือนอย่างลีดต่อที่ราคาลูกครึ่งนะฮะแล้วก็ดูว่าทุกๆสำนักราคาจะขยับลงมาที่ลีดต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ครับราคาอยู่ที่ลีดต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนผลงานบนลีกหรือผลงานบนตารางคะแนนนะครับอ็อกฟอร์ดตอนนี้รั้งอันดับที่สิบเจ็ดแข่งไปแล้วสี่สิบสองนัดชนะสิบสองเสมอสิบสองแพ้ไปสิบแปดเกมมีอยู่สี่สิบแปดคะแนนส่วนฝั่งลีดนะอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสี่สิบสองนัดชนะยี่สิบห้าเสมอสิบสามแพ้ไปสี่เกมมีอยู่แปดสิบแปดคะแนนนะครับผลงาน head to head นะครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่สี่นัดนะครับก็เป็นลีดนะเอาชนะไปได้สามนัดแล้วก็อ็อกฟอร์ดเอาชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อ็อกฟอร์ดนะไปแพ้กับลีดคาบ้าน โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลีดเปิดบ้านเอาชนะอ็อกฟอร์ดมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มของทั้งสองทีมก็ต่างกันพอสมควรนะอ็อกฟอร์ดชนะได้สามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อ็อกฟอร์ดบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนฝั่งลีดยูไนเต็ดนะครับฟอร์มทีมเยือนนะฟอร์มห้านัดหลังสุดลีดชนะมาสองแล้วก็เสมอไปสามเกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่ลีดนะเปิดบ้านเอาชนะเปสตันมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมมาตรฐานแตกต่างกันอย่างลิบลับลีดเนี่ยก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่มาตรฐานค่อนข้างจะสูงนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ลีดจะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ลีดจะมีเกมที่สะดุดเสมอมาสามเกมติดต่อกันแต่ว่าสองเกมหลังสุดลีดคืนฟอร์มเก่งจากการเก็บหกแต้มเต็มในสองเกมหลังนี้นะส่วนฝั่งเจ้าบ้านอย่างอ็อกฟอร์ดเนี่ยก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนๆนะครับมีเกมชนะเกมแพ้ก็สลับกันไปบวกกับสถานการณ์ของทั้งสองทีมที่แตกต่างกันนะลีดครับยังคงลุ้นที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้อยู่นะคือลีดเนี่ยคั่วแชมป์อยู่กับเบิร์นลี่ที่มีคะแนนเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสียลีดดีกว่าเท่านั้นเองนะครับส่วนฝั่งอ็อกฟอร์ดก็อยู่ในแคนดิเดตที่ลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันนะถึงแม้ว่าอ็อกฟอร์ดเนี่ยจะอยู่ถึงอันดับที่สิบเจ็ดที่ห่างจากโซนตกชั้นอยู่ที่ห้าอันดับแต่คะแนนเนี่ยถ้าว่ากันตามทฤษฎีเนี่ยคะแนนของอ็อกฟอร์ดก็ยังหนีไม่ห่างจากโซนตกชั้นหรือว่าแต้มยังไม่ขาดนั่นเองนะครับทำให้เกมนี้เนี่ยทำให้ทุกๆเกมที่เหลือของอ็อกฟอร์ดก็จะเน้นจริงๆนะครับด้วยสถานการณ์ของทั้งสองทีมที่มันแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะที่ทั้งสองทีมต้องการสามแต้มหรือไม่อยากเป็นฝ่ายพ่ายแพ้บวกกับเกมนี้ครับถ้าเบิร์นลี่เก็บชัยชนะไปได้ทำให้ความกดดันในวันนี้มาอยู่ที่ลีดอย่างแน่นอนนะครับแน่นอนครับทั้งสองทีมนะอย่างที่บอกมาตรฐานแตกต่างกันจริงๆครับถ้าเรามาเจาะลึกดูดีเกมรุกของทั้งสองทีมเนี่ยความเฉียบคมต่างกันเป็นอย่างมาก ฝั่งอ็อกซ์ฟอร์ดเนี่ยผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวก็ยิงไปแล้ว หก ลูกก็จะเป็นอาร์แฮร์ริสเนี่ยที่กดแล้ว หก ประตูนะ เทียบกันกับฝั่งลีดที่เป็นปิโรนะที่กดไปแล้ว สิบห้า ประตูรองลงมาจะเป็นเดนนิเจมที่กดไปแล้ว สิบสอง ประตู ถ้าเทียบศักยภาพเกมรุกของทั้งสองทีมมันช่างแตกต่างกันอย่างลิบลับจริงๆนะครับฉะนั้นผมมองว่าที่เด็ดที่ขาดในวันนี้ฝั่งลีดอยู่ดีกว่า แล้วก็จากเรทราคาตอนนี้เป็นลีดต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งผมมองว่าวันนี้ลีดจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ แต่ลีดจะยิงข้ามกำแพงไหมวันนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลีดไปรอลุ้นแมตช์ที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกลาลิกาสเปนในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเอสปันญ่อลวันนี้จะเปิดสนาม อาร์ ซี ดี อี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองตรงเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นราคาเสมอนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอส่วนผลงานบนลีกหรือผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยฝั่งเอสปันญ่อลรั้งอันดับที่สิบห้าแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะเก้าเสมอแปดแพ้ไปสิบสามเกมมีอยู่สามสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งเกตาเฟ่รั้งอันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้ไปสิบสองเกมมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับฝั่งเกตาเฟ่เนี่ยเอาชนะไปได้สองนัดแล้วก็เป็นฝั่งเอสปันญ่อลเอาชนะไปได้สามนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เกตาเฟ่เปิดบ้านเอาชนะเอสปันญ่อลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นเทียบกันจะชัดทั้งสองทีมถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับฝั่งเอสปันญ่อลชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอสปันญ่อลบุกไปเอาชนะเซลตาบีโกมาได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนเกตาเฟ่ฟอร์มห้านัดสุดเกตาเฟ่ครับชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เกตาเฟ่นะเปิดบ้านแพ้ให้กับลาสปามัสไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับก็แน่นอนนะครับถ้าเทียบกันในรอบผลงานเนี่ยเอสปันญ่อลสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะก็ลุ้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัวนะครับช่วงหลังเอสปันญ่อลทำผลงานได้ดีทำให้ตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าแล้วจากห้านัดชนะได้ถึงสามนัดแล้วก็เป็นสี่นัดหลังสุดที่เอสปันญ่อลไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็เป็นการชนะมาสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับเป็นการเอาชนะลาโยมา สี่ศูนย์ แล้วก็เอาชนะเซลตาบิโกมา สองศูนย์ ในสองเกมหลังสุดเอสปันญ่อล clean sheet มาได้สองเกมแล้วก็ยิงได้ถึงหกประตูจากสองเกมนะส่วนฝั่งเกตาเฟ่นะครับก็ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีบางเกมที่เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่ามาในเกมล่าสุดก็ไปสะดุดแพ้ให้กับลาสปามัสคาบ้านถึงสามหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผลงานของทั้งสองทีมต่างกันพอสมควรนะอย่างที่บอกครับชั่วโมงนี้ทั้งเกมรุกเกมรับของฝั่งเอสปันญ่อลผลงานยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่ที่เลทเปิดมาเป็นราคาเสมอผมมองว่าด้วยทั้งสองทีมนะสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะออกหน้าดูดีในช่วงหลังนี้นะครับแต่เอสปันญ่อลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ช่วงหลังผลงานคงเส้นคงวาสุดๆฉะนั้นเลทเปิดมาเป็นราคาเสมอก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะหาผู้ชนะในเก้าสิบนาทีคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอสปันญ่อลอย่างน้อยๆครับจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดขัดอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับวัตฟอร์ดกับเบอร์ลี่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเบอร์ลี่ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบอร์ลี่คู่ที่สองเชฟฟิลด์เจ็ดกับคาร์ดิฟฟ์ซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชฟยูต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่คาร์ดิฟคู่ที่สามแรนกับน็องต์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นแรนเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แรนคู่ที่สี่อ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดกับลีดส์ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลีดต่อที่ราคาลูกคมลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดและคู่ที่ห้าเอสปันญ่อลกับเกตาเฟ่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอสปันญ่อล กับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ